ฝากบอกน้องๆกลุ่มนั้นด้วยนะครับ อย่าห้าว อย่าห้าวครับ อย่าห้าว เพราะคนที่ห้าวส่วนมาก กินข้าวผ่านธูปกันหมด <laughs> มาครับพี่น้องวัยรุ่น All New ยีราฟแคระสีฟ้า งวดผ่อน8,000 บาทตลอดสัญญานะเบิ้งเลย นะโอ้สวยงาม เครื่องโล่งเล็กน้อย งบไปถึงได้เท่านี้จ้ะ นะเครื่อง2,500ยีราฟแคระนะ2,500 Z Highlander โหลดเตี้ยทำยีราฟนะฟรีดาวน์งวด 8,000 บาท ตลอดสัญญา 400,000 กว่าบาท ชมวัยรุ่นชม นะโอ้โหเพิ่งจะเก็บสีมาลอกคัน
จ้ะ
นะ หมื่นกว่าบาท ดูเลยพวงมาลัยนะดี นะเกียร์5 speed เบาะหนังแตกๆ เดี๋ยวเย็บให้จ้ะนะฟรีดาวน์ยีราฟแคระงวด 8,000 บาท ตลอดสัญญา ท่อรั่นเสียงหวานเจี๊ยบ นะเอาทุกอาชีพเอาไปทำกิน นะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาจบ0 บาท ไฟแตกๆ เดี๋ยวเปลี่ยนให้
อื้อหือ
วัยรุ่นว่าไง
โอเค
<laughs>
วัยรุ่นโอเค
ยังไง กระบะไลเนอร์ลอนสวยๆชอบไหมวัยรุ่น
ลายแก้วด้วย ชอบครับ
ดูเอา โอ้โห งวด 8,000นะแม็กยางยีราฟ แม็กรู้สึกว่าขี้กาก เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กให้อีกหนึ่งชุด
อืม
เอาไปวัยรุ่นทำกิน รถไม่ใช่รถผีนะครับ ป้ายทะเบียนมีครบ เดี๋ยวไอ้ใส่ให้ เพราะว่ารถเพิ่งเก็บสีมาสดๆร้อนๆนะเดิมจ้ะประตูหัวน็อตเดิมสนิทจ้ะ
อืม
นะภายในใหม่ๆหอมๆเบาะแตกเดี๋ยวเย็บให้ โอเคไหม
โอเค
กับค่างวด 8,000 ได้ยีราฟแคะด้วย มานะส่งทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้มีบริการเฮ็ดสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะจัดหนักจัดเต็มกับไอเสมรถซิ่ง ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ออกรถ0 บาท บัตรไปเดียวต่อยไปโน่น อะไรเบอร์หรือไง บัตรประชาชนใบเดียว เอาน้ำมันเบรก1,000 จัดไปวัยรุ่น วิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงได้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แชร์ไปวัยรุ่น พิมพ์คำว่า
สุดครับไอ้เสมเจ๋วครับไอ้
พิมพ์คำว่า พิมพ์คำว่า
จวด
พิมพ์คำว่า
ไอ้เสมจัดให
โอ้โห
้
เอาไปทำกินวัยรุ่นเก่า